เอาละทีนี้มาฝั่งของก้าวไกล ผู้หญิงคนนี้รอฟังคำตอบจากผู้ชายที่ชื่อเพื่อไทยอยู่เรายังรักกันใช่ไหมคุณผู้ชมเพราะมาวันนี้อ้าวไปที่พรรคก้าวไกลตรงนี้นะคุณรังสิมันต์โรมบอกว่าการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยที่ผ่านมาก็คือจะทำผ่านคณะเจรจาก็จะมีหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคอะไรอย่างเงี้ยนะรองหัวหน้า
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยจนกระทั่งจะเลือกนายกวันที่4อยู่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับคุณรังสิมันต์โรมในฐานะโฆษกพรรคยังพูดเลยบอกผมไม่แน่ใจนะว่าสุดท้ายจะตกลงกันยังไงเนี่ยต้องไปถามพรรคเพื่อไทย แล้วที่หลายฝ่ายวิเคราะห์ว่าก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านแน่นอน เรื่องของการคาดคะเนคุณรังสิมันต์โรมบอกมันก็ไม่ค่อยถูก 100% นะเพราะฉะนั้นอยู่บนข้อเท็จจริงที่ว่าตอนนี้8พรรคร่วมกอดคอกันอยู่มี312เสียง312เสียงเนี่ยถือว่าเป็นเสียงข้างมากในสภา ถ้าหากว่า312เสียงแล้วไปเป็นฝ่ายค้าน คงจะอธิบายกับประชาชนได้ยาก นี่คือคำพูดของคุณรังสิมันต์โรมตามหน้าจอนี้เลยคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ที่เล่าไป ส่วนเรื่องที่บอกว่าหากที่สุดแล้วมีการตั้งรัฐบาลข้ามขั้ว แล้วพรรคก้าวไกลถูกผลักไปเป็นฝ่ายค้าน เป็นสิ่งที่คุณรังสิมันต์โรมบอกไม่ควรจะเกิดขึ้นเพราะมันไม่ได้สะท้อนความต้องการของประชาชนที่ไปเลือกตั้งมาแล้วเรื่องนี้คนที่เกี่ยวข้องต้องรับผิดชอบเพราะฉะนั้นอย่าทำแบบนี้เลย
อืม
อืม
ดักคอใคร
ครับ
อย่าทำแบบนี้เลยอย่าตั้งรัฐบาลข้ามขั้วเลย ฝากไปถึงพรรคไหน
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดทำแบบนี้จริงๆคิดว่าสุดท้ายแล้วประชาชนจะสั่งสอนคนเหล่านี้สั่งสอนพรรคพวกนี้แหละในอนาคตแน่
น่าจะไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้า
อืม
ๆใช
ใช่
่
คนก็จะจำอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าก้าวไกลต้องบอกว่าตอนนี้มรสุมเยอะนะ อย่างกรณีของคุณนครชัยขุนณรงค์สสระยองเขต2ก้าวไกลอะค่ะ ที่ขาดคุณสมบัติการเป็นสสเนื่องจากว่าเคยต้องโทษจำคุก ล่าสุดนะคะ ประธานกกต.คุณอิทธิพรบุญประคองบอกแล้ว ถือเป็นลักษณะต้องห้ามในการสมัครรับเลือกตั้ง ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 96 วรรค 10 ก็คือ 98 วรรค 10 ก็คือรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์แต่ว่ามาสมัคร เพราะฉะนั้นเข้าข่ายต้องรับโทษทางอาญา
ครับ
และอาจจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการจัดการเลือกตั้งตามกฎหมายแพ่งด้วย
เขต 3 เขต3 ระยองใช่ไหม
หนักเลยนะ ใช่เขต3ระยองอาจจะต้องจัดการเลือกตั้งใหม่ แล้วคุณอาจจะต้องออกด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นกฎหมายแพ่งที่คุณต้องรับผิดชอบ ทีนี้ส่วนเรื่องของการลาออกที่คุณนครชัยประกาศนะคะกกต.บอกรับทราบแล้วอยู่ในขั้นตอนที่ส่วนกลางกำลังพิจารณา เดี๋ยวต้องมีการจัดทำความเห็นเสนอกกต.ว่าประเด็นเรื่องความผิดทางอาญาตามพรป.ว่าด้วยสสมาตรา 151 นี่ก็อีกนะ
อืม
รวมทั้งอาจจะมีการพิจารณาฟ้องคดีแพ่งเรียกค่าเสียหายในการจัดการเลือกตั้ง
โอ้ จะเรียกว่า
อืม
หนักเลยนะ
เป็นความ ผิดพลาดของก้าวไกลได้ไหมผมไม่แน่ใจแต่ว่านิด้าโพลนะครับสำรวจความเห็นตั้งหัวข้อเอาไว้ว่าความผิดพลาดของพรรคก้าวไกลในการตั้งรัฐบาลครั้งนี้อันดับหนึ่งนะครับพี่น้องประชาชนมองว่าเป็นเพราะไม่ยอมยกเลิกบางนโยบาย
ค่ะ
ไม่ลดเพดานลงมานะคะแนนเสียงสนับสนุนมันก็เลยไม่พอสัดส่วนนี้มากที่สุดเลย 42.98% ตามมาด้วยนะครับไม่มีข้อผิดพลาดใดๆทั้งนั้น อันนี้คือแบบน่าจะเป็นด้อมส้มแบบ 100% ที่
เออ
สนับสนุนก้าวไกลอันดับ3นะครับก้าวไกลสู้เกมการเมืองในสภาไม่ได้ อันดับ4ความเห็นบอกว่าเพราะว่าก้าวไกลทำตัวปิดกั้นตัวเอง
ครับ
ทำให้ไม่ค่อยจะมีพันธมิตรทางการเมือง
อืม
เพื่อนน้อยนะอันดับ5บอกก้าวไกลไม่เข้าใจวัฒนธรรมและความเป็นจริงทางการเมืองแบบไทยๆส่วนคำถามต่อมาครับหากพรรคก้าวไกลต้องไปเป็นฝ่ายค้าน จะมีการชุมนุมทางการเมืองหรือไม่
ครับ
35.19% บอกว่าจะมีการชุมนุมใหญ่แน่นอนแต่การชุมนุมนี้จะควบคุมได้
อืม
รองลงมาประมาณสัก 24% บอกว่าจะมีการชุมนุมเล็กน้อยควบคุมได้และอันดับ3มองว่าจะมีการชุมนุมใหญ่แต่ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้
ก็ตอนนี้ก็จะเห็นว่าก็จะมีบางส่วนที่เริ่มมาทำกิจกรรมกันบ้างแล้วแต่
ค่ะ
ครับ
นี่คุมได้ถึงเวลาเขาก็เลิกใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้สวสมชายแสวงการก็ได้แชร์โพสต์ผลนิด้าโพลเมื่อกี้เลย
อืม
แล้วก็ข้อความบอกว่าข้อผิดพลาดของก้าวไกลโทษสวโทษทุกคน แต่ไม่โทษตัวเอง แล้วก็แฮชแท็กงานการเมืองหาใช่เด็กอยากได้ของเล่น ไม่ใช่เด็กเล่นขายของกันนะ
อืม
และยังแฮชแท็กไม่รู้สึกผิดและไม่คิดแก้ไข
โอ้
ก็เต็มๆเลยนะครับโพสต์ไปถึงก้าวไกล
ครับ 4 สิงหาคมนี้จะโหวตเลือกนายกรอบ3เสียงสำคัญก็คือเสียงของสวอย่างที่เราย้ำกันหนึ่งในสวที่มีจุดยืนชัดเจนนะครับยังคงไม่เปลี่ยนแปลงคือสวกิติศักดิ์รัตนวราหะ
ครับ
รอบนี้เจ้าตัวบอกเลยนะครับขออย่างเดียวไม่มีก้าวไกลจะสนับสนุนให้บ้านเมืองเดินหน้าต่อไปได้ และพูดถึงขั้นว่าเอาจริงๆก็ไม่ได้เห็นดีเห็นงามกับพรรคเพื่อไทยนะแต่เพื่อให้บ้านเมืองเดินไปได้มีความจำเป็นจะต้องสนับสนุนให้มีรัฐบาลมีความจำเป็นจะต้องมีนายกให้ได้เพราะฉะนั้นขออย่างเดียวพรรคที่เหลือไปรวมกันมาให้บ้านเมืองเดินหน้าต่อไปได้แต่ไม่ต้องมีก้าวไกลอยู่ในนั้น
ครับ ขอแค่ไม่มีก้าวไกล
ค่ะ
ก็จะโหวตให้นี่ใช่ไหมเป็นเงื่อนไขของสวท่านนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
ดูละครซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.